โอ้ วຽງຈັນດຽວນີ້ຮົ່ມເຢັນ ກັບມາເຫັນແລ້ວເປັນສຸກໃຈ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວິດີໂອນີ້ບ່າວຂຽວເນາະຈະນຳພາທຸກຄົນມາທ່ຽວຊົມສວນສາທາລະນະທີ່ຕັ້ງຢູ່ໃຈກາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເປັນສວນສາທາລະນະດຽວເນາະທີ່ມີຂະໜາດໃຫຍ່ແລະມີເນື້ອທີ່ຫຼາຍທີ່ສຸດໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຈຸດບໍລິເວນທີ່ບ່າວຂຽວຢືນຢູ່ນີ້ກໍຈະເປັນທາງດ້ານໜ້າຂອງອານຸສາວະລີອ່ານັກຮົບນິລະນາມດາວແດງນັ້ນເອງເນາະ ເປັນອະນຸສາວະລີທີ່ເພິ່ນລຳນຶກເຖິງບຸນງາມຄວາມດີຂອງນັກຮົບອ່າທີ່ເພິ່ນຕໍ່ສູ້ເພື່ອຊາດລາວເຮົາແຕ່ສະໄໝແຕ່ກ່ອນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ກ່ອນຈະມີຊາດລາວໃນມື້ນີ້ກໍມີເພິ່ນໃນມື້ນັ້ນເອງເນາະ ອະນຸສາວະລີນັກຮົບນິລະນາມນີ້ເນາະເປັນອະນຸສາວະລີໜຶ່ງເນາະທີ່ຕັ້ງຢູ່ໂຕໃຈກາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເລີຍແຫຼະ ເມື່ອເຮົາເດີນທາງຫຼືວ່າຂັບລົດມາເນາະເຮົາກໍຈະເຫັນເລີຍຢູ່ແຖວບໍລິເວນທາດຫຼວງນີ້ແຫຼະເນາະ ເປັນອະນຸສາວະລີສີຂາວໃຫຍ່ໆເລີຍຢູ່ນີ້ ອະນຸສາວະລີອ່ານັກຮົບນິລະນາມດາວແດງນີ້ແມ່ນຈະມີອ່າລະດັບການນຳຂັ້ນສູງເນາະ ເພິ່ນຈະມາວາງອ່າພວງມາລາໃນວາລະທີ່ມີກອງປະຊຸມອ່າຜູ້ແທນທົ່ວປະເທດເນາະ ຫຼືວ່າອ່າເວລາທີ່ເພິ່ນມີການເລືອກຕັ້ງນາຍົກຄົນໃໝ່ແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກໍໄດ້ຜູ້ແທນແລ້ວເພິ່ນກໍຈະເຂົ້າອ່າສະພາເພື່ອປະຊຸມເນາະ ເພິ່ນກໍຈະມາວາງອ່າວງມາລາດວງມາລານັ້ນເອງເນາະ ຢູ່ທີ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ຢູ່ທີ່ອະນຸສາວະລີນັກຮົບນິລະນາມນີ້ເນາະ ເພື່ອເປັນການເຄົາລົບຄຸນງາມຄວາມດີນັ້ນເອງ ເຮົາຈະສັງເກດເຫັນເນາະວ່າອະນຸສາວະລີແຫ່ງນີ້ຫັ້ນເນາະຈະມີລັກສະນະເປັນສີຂາວແລະກໍເປັນສັ້ນ ເປັນສັ້ນຂຶ້ນໄປທາງດ້ານເທິງຈະເຫັນລັกษณะเป็นดาวสีทองนั่นเอง เป็นนี่แมนเพิ่นจะมีป้ายห้ามขึ้นไปเนาะ แต่เขาจะทุกคนจะสังเกตเห็นบ่ว่าอยู่ฐานทางด้านลุ่มหั่นเนาะเพิ่นจะมีเป็นแกะสลัก อ่าบ่แม่นแกะสลักเนาะเป็นลักษณะคือเพิ่นนำเอาอ่าสีมังเนาะแล้วมาปั้น มาปั้นเป็นรูปต่างๆนั่นเองเนาะบ่ว่าจะเป็นเพิ่นถ่ายทอดให้เห็นถึงอ่าแต่สมัยแต่กี้เนาะนี่จะมีเรื่องราวเล่ามาบ่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมนี่เนาะเขาจะสังเกตเห็นว่าจะมีรูปปั้นของคนเนาะที่เพิ่นมีการฟ้อนรำทำเพลงเป่าแคนแล้วก็จะมีทางด้านประตูไสอ่าเป็นทางด้านหน้าของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะอ่าบ่แม่นประตูไสเนาะเขาได้หลาย อยากจะขึ้นไปอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นห้ามบ่ให้ขึ้นไปเนาะเดี๋ยวจะปล่อยคลิปวิดีโอนี้ออกไปแล้วเพิ่นเห็นแล้วจะมีปัญหาเนาะเลยได้ถ่ายทุกคนให้เห็นมุมไกลๆแบบนี้เนาะอาจจะสังเกตเห็นเลยว่าจะมีพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วก็จะมีอ่าหอพระแก้วนั่นนะแล้วก็มีวัดเสียงทองเนาะอยู่ที่หลวงพระบาง แล้วก็จะมีรูปปั้นองค์ใหญ่นะคิดว่าน่าจะแม่นรูปปั้นองค์ตื้อบ่เนาะรูปปั้นตัวนั้น แล้วก็ทางด้านหลังนะก็จะแม่น เป็นอ่าเสนากษัตริย์ของลาวเนาะในแต่สมัยแต่ก่อนพู้นเนาะแต่สมัยมีกษัตริย์เพิ่นเนาะบ่าวเขียวก็ได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ลาวนี่แหละเนาะก็เกิดบ่ทันดอกเนาะพู้นเนาะอันนั้นก็จะเป็นทหารเนาะอ่าเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างอ้อมเบิ่งทางด้านข้างแล้วไปเบิ่งทางนั้นนั้นนำกันเพราะว่าบ่สามารถที่จะย่างขึ้นไปทางด้านเทิงของอนุสาวรีย์ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นติดป้ายห้ามเอาไว้ห้ามบุคคลทั่วไปขึ้นไปที่ฐานทางด้านนั้นนั่นเองทางด้านอ่าลุ่มเนาะทางด้านลุ่มเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอ่าเป็นฐานที่มีความสวยงามเดะแต่ว่ารูปทรงนี่จะแม่นเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมมณฑลเลยนี่ถ้าว่านี่นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นถนนอ่าถนนหนองบ่อเนาะนี่นี่ทางฟากกำนั้นไปก็จะแม่นบ้านอ่าโพนสะอาดเนาะตรงกันข้ามกับบ้านโพนสะอาดนั่นเองนี่จะเห็นทะลุทางในเนาะโมงนี่ก็เป็นโมงที่หลายๆคนกำลังเลิกเวียกเลิกการนั่นเองกำลังจะเดินทางกลับเฮือนเนาะนี่นี่เนาะป้ายห้ามเนาะเพิ่นก็ห้ามนี่เนาะห้ามขึ้นอนุสาวอนุสาวรีย์อย่างเด็ดขาดเนาะนี่เพิ่นห้ามเฮาก็บ่ขึ้นเนาะเพราะเพิ่นห้ามมันเป็นสิ่งที่เพิ่นห้ามเนาะเฮาก็บ่ขึ้นอันนี้ก็ขอขึ้นมาน้อยเดียวเองเนาะอ่ะขอขึ้นมาสองขั้นไดแล้วกันเฮาแนมไกลๆก็จะเห็นเลยเนาะทั้งสี่ด้านเลยนะแม่นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเล่าเรื่องราวเนาะเกี่ยวกับการต่อสู้กู้ชาติว่ามีความเป็นมาแนวใดเนาะแม่นเพิ่นจะมีการอ่าแต้มเนาะอ่ะขอสิว่าแต้มก็บ่แม่นเนาะเพิ่นเป็นการแกะสลักหั้นนะคล้ายคือกับแกะสลักเนาะแต่ว่าบ่แม่นแกะสลักใส่ไม้เนาะแต่เบิ่งแล้วก็คล้ายคือกับเพิ่นเอาสีมังหั้นเนาะมามาปั้นมาปั้นล่ะหรือว่าจะเป็นหินอ่อนหรือว่าก็ว่าได้เนาะแต่ว่าเพิ่นทาเป็นสีขาวนั่นเองเนาะนี่เราก็จะเห็นเพิ่นจะถ่ายทอดมาให้เห็นเลยมีการเริ่มก่ออ่าเริ่มสร้างเมืองต่างๆแล้วก็มีผู้นำแต่เก่าเนาะผู้นำอ่าแต่เก่าพู้นแหละเนาะก็คือคิดว่าน่าจะแม่นท่านหนูฮักเนาะนะผู้นำผู้นั้นเนาะนี่แล้วก็ไล่ไล่เรียงมานี่แล้วก็จะเป็นรูปตัวนี้นี่นี่จะเป็นฐานนี่ทางด้านนั้นก็จะเป็นสวนสาธารณะหนองสะพังเลนนั่นเองอ่าถัดจากนี้ไปเนาะก็จะแม่นเป็นบ้านหนองบอนนั่นเองอ่ามันจะมีสวนมีสองสวนสาธารณะเนาะอยู่บริเวณนี้มีสวนสาธารณะสะพังเลนแดแล้วก็สวนสาธารณะอ่าไซเสถาจะอีกกำนึงเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนำกันอ่าจะพาในวิดีโอนี้แม้จะพาทุกคนเนาะเที่ยวชมสวนสาธารณะอ้อมแถวเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เพราะว่าคลิปวิดีโอผ่านมาได้พาทุกคนเนาะไปเที่ยวชมอ่าเบิ่งหอสภาแห่งชาติลาวอาคารหลังใหม่แล้วเนาะก็บ่ได้อยู่ไกลกันได้นี่ถัดต่อจากนี้ไปก็แม่นหอหลังอ่าหอสภาแห่งชาติลาวแล้วถัดต่อมานี่ก็เป็นอนุสาวรีย์อ่านักรบนิรนามดาวแดงเนาะนี่ ทางด้านนี้ก็คือกันเนาะเพิ่นก็จะมีเป็นแกะสลักใส่นี่เห็นบ่มีเรื่องราวเพิ่นก็จะมีเรื่องราวเล่าเรื่องราวมาว่ามีความเป็นมาแนวใดนี่เนาะถ้าว่าผู้คนกายไปกายมาคิดว่าน่าจะบ่ได้สังเกตเนาะถ้าว่าเราสังเกตเราก็จะเห็นเห็นเนาะแล้วก็มีความแตกต่างแล้วก็จะมันจะตรงกันกับปึ้มประวัติศาสตร์เนาะที่อ่าประวัติศาสตร์ลาวเนาะที่เพิ่นสอนเรามาหั่นน่ะจะคล้ายคือกันเลยอันนั้นคิดว่าน่าจะเป็นเขื่อนน้ำงืมหนึ่งเนาะอ่าเขื่อนน้ำงืมหนึ่งนะเขื่อนน้ำงืมต่อมานี่ก็จะเป็นโรงงานเบียร์อ่านี่โรงงานเบียร์โรงงานสีมังโรงงานสีมังวังเวียงนั่นเองนี่นี่อันนั้นก็จะเป็นวิถีชีวิตของประชาชนเนาะนี่อ่าถัดนั้นไปก็เป็นหอสภานั่นเองทางด้านเนาะนี่อ่าจะให้ทุกคนเบิ่งใกล้ๆนำกันลองเบิ่งเนาะทางด้านถึงยอดสุดของอนุสาวรีย์ก็จะเป็นดาวเนาะเป็นรูปดาวห้าแจสีทองนั่นเองนี่ภายในบริเวณสวนเนาะบริเวณสวนนี้เพิ่นก็มีการประดับประดาตกแต่งอย่างมีความสวยงามเพิ่นก็ทางคนย่างเพิ่นก็เฮ็ดเป็นให้เอาก้อนสีมะอ่าก้อนคอนกรีตเนาะมาปลูกเป็นคนย่างแล้วก็ทางด้านสองข้างก็มีเฮ็ดเป็นดอกไม้เอาดอกไม้นี่จะแมนเป็นดอกเข็มสีแดงเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมสวนสาธารณะหนองสะพังเลนน้ำกันแล้วจะพาทุกคนไปฮู้จักสวนสาธารณะหนองสะพังเลนนั่นเองเนาะเออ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 ย่างมาฮอดจุดนี้แล้วนี่สวนสาธารณะตัวนี้ก็เป็นสวนสาธารณะที่ยอมรับว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่กว่าแห่งอื่นเนาะที่มีอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ได้เพราะว่ากินเนื้อที่หลายเลยแหละเนาะเพราะว่ากวมไปหลายบ้านเลยนับตั้งแต่ส่วนของอ่าบ้านหนองบอนนี่บ้านหนองบอนโพนสะโพนสะอาดโพนเค็งสีอ่าธาตุหลวงเหนือธาตุหลวงกลางธาตุหลวงใต้โพนสีนวลจังซี่โอ้กวมรวมหลายบ้านเลยนี่จุดที่บ่าวเขียวยางอยู่นี่ก็มีความร่มเย็นเนาะเฮาเหมาะแก่การที่เฮาจะมาย่างหลิ้นพักผ่อนออกกำลังกายนี่บริเวณนี้ก็จะมีเป็นต้นซำสาต้นขนาดใหญ่เลยแหละให้ความร่มเย็นเนาะเวลาเฮามาจังซี่นี่ถัดต่อมานี่ก็จะเป็นหนองสะพังเลนนั่นเองหนองสะพังเลนนี่อยู่ครึ่งกลาง อยู่ครึ่งกลางก็จะมีเป็นรูปปั้นเนาะของพญานาคสีขาวนั่นเอง แต่ว่าเพิ่นจะมีประวัติเรื่องราวเรื่องราวความเป็นมาของใดของหนองสะพังเลนนี่เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเที่ยวชมอ้อมอ้อมรอบหนองนี่นำกันละแล้วหลังจากนั้นจะพาทุกคนเนาะข้ามไปเบิ่งอ่าความสวยงามเนาะของสวนสาธารณะไซเสถานำกัน นี่จุดบริเวณข้างหนองนี่เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นทางคนย่างแบบนี้ ทางด้านนั้นก็จะเป็นร้านอาหารเนาะร้านคาเฟ่กาแฟนั่นเองหนองสะพังเลนนี่เนาะตามนิทานอ่าอุลังคธาตุเนาะที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าสถานที่แห่งนี้หันแม่นที่เดิมแม่นเป็นหนองน้ำที่เกิดจากธรรมชาติเพิ่นว่าอ่าแล้วก็เป็นหนองน้ำที่สะอาดเป็นพิเศษเพิ่นว่าตั้งอยู่ถึงสันภูเขาหลวงเนาะเป็นส่วนหนึ่งที่มีหนองคันแทเสือน้ำเพิ่นว่าเป็นแท้จริงแล้วเรื่องราวเนาะตำนานของหนองสะพังเลนนี่แม่นยาวเด้อแต่ว่าเพิ่นติดป้ายเอาไว้ทางด้านเนาะแต่ว่าเมื่อกี้นี่ขอคัดมาเพราะว่ามีห้านอ่าห้านคาเฟ่เพิ่นเปิดเพลงเนาะเป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นั่นเองเนาะก็เลยตัดออกมาให้ทุกคนเบิ่งทางด้านนี้นำกันเนาะต้องขอโทษเนาะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเนาะเกี่ยวกับประวัติของหนองสะพังเลนหรือว่าตำนานของหนองสะพังเลนนั่นเองเนาะมันจะยาวเนาะถ้าว่าอ่าบ่าวเขียวจะเล่าให้ทุกคนฟังนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนชมภาพบรรยากาศแล้วเขาจะเห็นว่ามีมีลักษณะที่คล้ายคือกันกับหัวใจบ่อ่าจะเห็นว่าเครื่องกลางจะเห็นเป็นสามเหลี่ยมเนาะนี่สามเหลี่ยมทั้งสองด้านทางนั้นก็จะเห็นเป็นรูปปั้นช้างเผือกนี่ช้างเผือกนี่มีกกซ้ำสาขนาดใหญ่เลยเนาะตั้งอ่าปีปูนปลูกอันนี้ก็มีอายุกาลหลายปีแล้วถัดต่อมาทางด้านนี้ก็จะเป็นถนนข้ามนั้นไปก็จะแม่นเป็นวัดวัดหนองบอนนั่นเองเนาะนี่มีไผ่เนาะได้เคยมาแล้วหรือยังเนาะค่ะว่าบ่ได้เคยมาเนาะหากว่าได้ชมคลิปวิดีโอนี้อยากจะมาก็มาได้เนาะเป็นสวนสาธารณะทุกคนสามารถเดินทางมาได้ก็บ่ได้อยู่ไกลเลยหากว่าผู้ใดเนาะฮู้จักเดินพาดหลวงเวียงจันทน์ก็หมายความว่าฮู้จักสวนสาธารณะแห่งนี้กันแล้วมันก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะถัดจากนั้นไปก็แม่นสี่แยกไฟแดงหนองบอนนั่นเองเนาะนี่เพิ่นมีต้นกกซ้ำอ่ากกซ้ำสาขนาดใหญ่เนาะทุกคนเห็นมีความร่มเย็นเนาะสีเขียวบรรยากาศดีเนาะบรรยากาศดียอมรับว่าบรรยากาศดีอีหลีเหมาะแก่การมาพักผ่อนเนาะนี่วันเสาร์วันอาทิตย์นี่โอ้ยจะแถวเส้นทางเส้นนี้รถก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะมันมีแต่ว่ามื้อวันปกตินี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นกกตาล จะเป็นตาลตัวผู้ <laughs> เพราะว่าเป็นอย่างจึงเรียกว่าตาลตัวผู้เนาะเขาสังเกตด้วยจะมีขออนุญาตเอิ้นเนาะมันจะเป็นเอิ้นว่าเป็นอวัยวะเพศของตาลนั่นเองเนาะอ่าจะเห็นเป็นแท่งยาวๆออกมาอันนี้ก็เป็นกกซ้ำสาด้านนี้จะมีเป็นศาลา <coughs> เอาไว้ให้เฮานั่งเสาพักฮ้อนหรือว่าบางเทื่อเนาะก็จะมีนักเรียนนักศึกษาเนาะเพิ่นมาเฮ็ดกิจกรรมมาซ้อมเต้นกันอยู่อ่าศาลานี้ก็จะเห็นเป็นประจำดอกเนาะนี่อันนี้ก็จะมีเป็นกกตาลตัวนี้จะเป็นกกตาลตัวแม่เนาะต้นแม่ต้นต้นต้นแม่เพราะว่าเป็นอย่างที่เอิ้นต้นแม่มันออกหมากเลยเนาะอ่าออกเป็นออกหมากอ่าตาลตัวนี้เป็นตาลที่กินได้เวลาเขาอ่านมาคือฤดูที่ตาลอ่าสุกนะเขาจะเห็นว่าตามแคมทางเนาะเพิ่นจะเปลี่ยนตั้งห้านขายเนาะอยู่ตามแคมทางนะถุงหนึ่งก็มีอยู่ประมาณสิบอ่าถุงหนึ่งมีประมาณอยู่ห้าเนาะห้าลูกห้าลูกนี่ก็ราคาอยู่ประมาณสิบพันเนาะอ่าเป็นของหากินได้ตามเฉพาะฤดูกาลที่มันมีเท่านั้นเนาะนี่นี่เนาะนี่ก็จะเป็นภาคส่วนของสวนสาธารณะหนองสะพังเลนนั่นเองเดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะข้ามฟากไปเบิงสวนสาธารณะไซเสถานั่นเองเนาะว่าจะมีความสวยงามเป็นแบบใดนี่มีความกว้างขวางเนาะนี่เอาแนมไปสิกว้างขวางเนาะถ้าว่าท่านใดเนาะได้มาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์เที่ยวลาวแล้วอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศอยู่ที่สถานที่แห่งนี้เนาะก็สามารถมาได้เด้อก็บ่ได้อยู่ไกลจากนครหลวงอ่าบ่ได้อยู่ไกลจากพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะตั้งอยู่ใจกลางนี้เองยามมื้อแลงแบบนี้ก็หลายๆคนเนาะเพิ่นก็จะมักมาออกกำลังกายแหละออกกำลังกายนำกันเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปตามทางตัวนี้ดีกว่าเนาะอ่าเอาเนี้ยไปทางด้านนั่นเนาะทางด้านหน้านะก็ยังจะเห็นอยู่เนาะเห็นเป็นอนุสาวรีย์อ่าว่าเรื่องอนุสาวรีย์ตัวนี้เนาะมีไผเคยเห็นกันแล้วหรือยังเนาะหรือว่าเคยกลายไปกลายมากันแล้วหรือยังก็สามารถคอมเมนต์บอกเปาเขียวในเด้อในต้องอ่าในกล้องวิดีโอนี่คอมเมนต์ให้แน่เนาะว่าเป็นแนวใดหรือว่าผู้ใดเนาะเคยได้มาสัมผัสได้มาเบิ่งจังซี่ก็คอมเมนต์ได้เด้อหรือว่าอาจารย์แนะนำอันใดเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำมาได้เนาะตอนนี้จะพาทุกคนย่างข้ามไปที่ สวนสาธารณะไซเสถานน้ำกันเนาะบริเวณแคมทางฟุตบาทที่เบาเขียวยางอยู่นี้เนาะกะแมนบริเวณของสวนสาธารณะไซเสถานั่นเองเนาะ นี่ มื้อนี้บรรยากาศอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์แมนมีแดดแล้วเด้อเพราะว่าเนื่องจากว่ามีฝนตกต่อเนื่องมาก็เป็นเวลา สี่ห้า มื้อเนาะซ้อนกันเลยแหละมื้อนี้หากเห็นแสงแดดเนาะนี่ เนาะ มีความสวยงามเนาะสีเขียวเลยจะเห็นว่า ภายในของสวนสาธารณะแมนเพิ่นจะนำเอาต้นดอกจำปามาปลูกเนาะมาปลูกใส่มาซับวางใส่เนาะหาว่าอยู่ไสเนาะมีต้นดอกจำปาลาวจังสีข้าวเหนียวเสียงแคนแดนดอกจำปาอ่ามันสื่อถึงความเป็นชาติลาวสื่อถึงเป็นคนลาวนั่นเองเนาะเพราะว่าจะอยู่ใต้อยู่เหนืออ่าอยู่ต่างประเทศบ่จังซี่เพราะว่าจะอยู่ทางไหนก็ตามเนาะจังใดกับเฮาก็คือเสื้อชาติของคนลาวนั่นเองเนาะคนลาวเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจเนาะฮักเหนียวเดียวแน่นเนาะฮักพี่ฮักพี่ฮักน้องเนาะ นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าทางด้านหน้าเนาะเพราะว่าบริเวณนี้เป็นเดินหญ้าเนาะเฮาก็รักษาน้ำกันอนุรักษ์น้ำกันเนาะเพื่อให้หญ้าแนวใดมันจะบ่ตายให้มีความสวยงามให้เฮาได้ ชมความสวยงามแบบนี้เฮาก็ช่วยกันอนุรักษ์เด้อทางด้านหน้าที่ทุกคนเห็นจะเป็นตึกสูงๆนั่นนะก็จะเป็นเป็นหอพิพิธภัณฑ์เนาะป้องกันความสงบของประชาชนนั่นเองที่ตั้งอยู่ทางด้านหน้าของ วงเวียนสี่ร้อยห้าสิบปีทางนั้นเนาะวงเวียนสี่ร้อยห้าสิบปีคือ อยู่ใจกลางเลยเนาะเป็นจุดเปลี่ยนเส้นทางนะ นี่ มื้อนี้รู้สึกว่ามีหลายคนเนาะที่เพิ่นออกมาเฮ็ดกิจกรรมอยู่ที่เดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี้เพราะว่ารู้สึกว่ามื้อนี้อากาศจะค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ มีแสงแดดออกมาในช่วงตอนแลงจังซี้ มีต้นไม้นานาพันธุ์เนาะที่เพิ่นนำมาปลูกใส่บ่ว่าจะเป็นกกสะฟางแดงอ่ากกดอกคูณจังซี้แล้วก็จะมีกกหยังอีกมีหลายๆเนาะมีหลายๆต้นไม้ที่เพิ่นมาปลูกแต่ว่าบ่เขียวเองก็บ่รู้ชื่อต้นของต้นไม้เนาะบางชนิดก็ได้ก็คือต้นที่ทุกคนเห็นทางด้านหน้านั้นมันแม่นต้นอีหยังเนาะคือเห็นแต่อยู่ทางเชียงขวางทางภาคเหนือของลาวเนาะเป็นคล้ายๆคือกันกับต้นแปลกเนาะแต่ว่ามันสิแม่นต้นแปลกหรือบ่เนาะอันนั้น อยู่เทิงพุ่นเนาะ บริเวณทางย่างเนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นเทคอนกรีตแบบนี้แล้วก็เฮ็ด นำต้นดอกเข็มแดงมาปลูกใส่มาอ้อมใส่แบบนี้ยามมื้อแลงเพิ่นก็จะมีการไต้ดอกไฟเนาะเพราะว่าทุกจุดทุกมองภายในบริเวณของสวนแม่นเพิ่นจะ นำดอกไฟมาติดตั้งใส่เนาะ นี่นี่จุดนี้นี่บ่ ผู้คนเต็มเลยมื้อนี้เนาะเต็มเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลยแถวนั้นก็เต็มเนาะ จะพาทุกคนย่างโค้ง เวลานี้ก็เป็นช่วงตอนค่ายแลงเนาะที่หลายๆคนก็กำลังเลิกเวียกเลิกการเนาะกำลังเดินทางกลับบ้านเนาะบางคนก็บ้านอยู่ใกล้แถวนี้กลับบ้านมาแล้วก็มาเฮ็ดกิจกรรมจังซี่คือทางด้านทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดกิจกรรมเตะต้อแม่นบ่เตะต้อหรือว่าเตะอีสังกิจกรรมภายในครอบครัวของเพิ่นเนาะออกกำลังกายยามแลงอันนี้จะแม่นกกตีนเป็ดเนาะกกตีนเป็ดนี่เวลามันออกดอกนี่บางคนก็ว่าหอมเนาะบางคนก็ว่าขิวแต่สำหรับบ่เขียวเองว่ามันขิวเนาะดอกของอันกกตีนเป็ดนี่แถวนี้หากว่ามีเส้นช่วงบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะแม่นจะเต็มเดือนแล้วแถวนี้เต็มมาตั้งแต่พุ่นละสี่แยกไฟแดงพุ่นเนาะถ้าว่าเป็นบุญพระธาตุหลวงในช่วงที่บ่มีการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า ก็คือที่เราจะมักเห็นกันในช่วงสอง สามปีขึ้นหลังเนาะบ่เว้าสองซะเนาะเพราะว่าอ่าพยาธิโควิด สิบเก้า ระบาดมานี่ก็สองปีนี่แล้วเนาะนับตั้งปีปีสองพันสิบเก้าหาปีสองพันยี่สิบอยู่นี่ก็สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วก็กลายครึ่งปีมาแล้วเนาะเดือนนี้ก็แม่นเดือนสิงหาแล้วเนาะอีกบ่พอเท่าใดเดือนก็จะเบิดปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนี่ฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งจุดนั้นนำกันเนาะอยู่ทางตอนหน้าของอ่าวงเวียนสี่ร้อยห้าสิบปีเดี๋ยวเราไปจบคลิปวิดีโออยู่พ้นพร้อมกันหรือว่าท่านใดเนาะหากว่ามีคำถามหรือว่าจะแนะนำเพิ่มเติมเนาะอยากให้ไปเฮ็ดหรือว่าไปถ่ายทำวิดีโอในสถานที่ใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาเติมแนะนำกันมาเติมได้เด้อเพราะว่ายังมีหลายวิดีโออยู่เนาะที่มีอ่าหลายๆท่านเนาะที่เพิ่นได้รับชมแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้เนาะก็ยังติดหนี้เพิ่นอยู่ก็ยังบ่ทันได้ไปเทื่อเพราะว่า สี่ห้ามื้อผ่านมานั่นแหละก็คือที่ทุกคนได้เห็นกันเนาะว่าในนครหลวงเวียงจันทน์แม่นฝนตกหนักอีหลีในช่วงนั้นเนาะตกติดเรียนติดเลยมื้อนี้หากก็เห็นแสงแดดเนาะมื้อนี้นะเป็นมื้อแรกเนาะที่เห็นแสงแดดในครบรอบห้ามื้อเนาะห้ามื้อเองนั่นเองเนาะตอนเช้าหั่นก็ยังบ่มีแสงแดดเลยเนาะหากก็เห็นวางช่วงสี่โมงแลงนี่เองเนาะ แล้วบรรยากาศเด้อยู่ที่บ้านของท่านเด้เป็นแนวใดบ้านของทุกคนเนี่ยเป็นแนวใดอ่าบ่ว่าทุกคนเนาะจะอยู่ทางประเทศไทยอยู่บ่จังซี่อยู่ทางอเมริกาแคนาดาอ่าหรือว่าท่านผู้ชมเนาะชมอยู่ทางใดแน่เนาะก็สามารถคอมเมนต์เอาให้บ่าวเขียวได้ฮู้แน่เนาะว่าบางเทื่อเนาะคลิปของบ่าวเขียวอาจจะไปฮอดประเทศใดก็ยังบ่ฮู้เนาะก็ลองท่านคอมเมนต์บอกแน่ว่าท่านได้รับชมมาจากอยู่ไสเนาะก็เพื่อจะบอกให้แน่เนาะนี่อันนั้นก็จะเป็นเดินธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะต่อมาเลยเป็นหลายๆคนเพิ่นก็จะออกมาแล่นกันนี่เนาะแล่นตั้งแต่พู้นแหละมักแล่นเนาะแล่นตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนาะไปจนสุดพู้นธาตุอ่าธาตุหลวงกลางพู้นเนาะนี่อันนี้จะแม่นวงเวียนสี่ร้อยห้าสิบปีตั้งอยู่ใจกลางเลยอยู่ถนนหาว่าเฮามาตั้งแต่อันถนนไกรสรพงษ์วิหารเนาะก็จะอยู่จุดนี้เลยอันนั้นนั่นก็จะเป็นหออ่าหอพิพิธภัณฑ์เนาะป้องกันความสงบประชาชนนั่นเองเนาะตั้งอยู่ใจกลางเลยหอพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่เนาะอ่าแสงแดดก็ยังสูงอยู่เนาะแต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้กันก่อนได้เนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าบ่าวเขียวจะพาทุกคนไปในสถานที่ใดในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามให้แหน่กดไลค์หรือว่ากดแชร์กด Subscribe นั่นเองเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะกับพาทุกคนมาเที่ยวชมสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์สบายดี
โอ้เวียงจันทน์ขวัญใจลาวเอ่ยแต่ก่อนเคยได้จำจากลา หลายปีผ่านไป ไปเพื่อศึกษา จบแล้วต่อมาคืนหาเวียงจันทน์ข้างมา